เข้าไปแอบอยู่ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห เต้นโชว์เต้นโชว์เออ อ่ะขอเป็นเกม สัมผัสสำนวนไทยแล้วกันนะเกี่ยวกับสำนวนไทยนะคะ นี่ โอ้ยเก่งจริงๆเลยอ่ะตอบว่า
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
ต่อท้ายด้วย
การ์ตูนเลิร์นนิ่ง
โอ้โหเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะรับรางวัลไปเลยชื่อน้องอะไรครับผม เรามีนักดนตรีชั้นครูเลยนะคะจะมาร่วมบรรเลงดนตรีไทยร่วมกับน้องๆเพื่อนๆของเรานะจ๊ะในวันนี้เขาคนนั้นก็คืออาจารย์ณรงค์ฤทธิ์โตสง่าหรือขุนอินนั่นเองไหนใครรู้จักขุนอินบ้าง อ่าหลายๆคนเลยรู้จักนะคะโอเคเอามือลงค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงแรกนะคะ
ใครอยากเป็นนักดนตรีสากล
ดนตรีสากล
ใครอยากเป็นนักดนตรีไทย
นักดนตรีไทยแบบเพื่อนๆ
นี้ เราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นดนตรีไทยจะเป็นดนตรีสากลจะเป็นดาราหรือเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะเป็นอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าเราควรจะเป็นคนดีเท่านั้นเอง
อืม
จริงไหมครับ